Good morning students สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูแอนเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดผลไม้กันค่ะ ผลไม้ภาษาอังกฤษเรียกว่า fruit ออกเสียง t ด้วยนะคะ fruit สะกดพร้อมกันค่ะ F R U I T ค่ะ แปลว่าผลไม้อ่านว่า fruit ค่ะ ผลไม้ของเราวันนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่นักเรียนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ผลไม้บางอย่างนักเรียนอาจจะรู้จักมาแล้วเนาะอาจจะยังเขียนไม่ได้แต่อาจจะเคยเห็นแล้วก็สามารถพูดได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดออกเสียงและเขียนไปพร้อมๆกันค่ะ ผลไม้ชนิดแรกเลยค่ะ อันนี้เลย ภาษาอังกฤษ เอาภาษาไทยก่อนดีกว่า ภาษาไทยผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ผลไม้ชนิดนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ผลไม้นี้ก็คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลภาษาอังกฤษเรียกว่า apple apple นะคะ ออกเสียงคล้ายกันเลยนะคะ สะกดไปพร้อมกันค่ะ A P P L E apple หมายถึงแอปเปิลค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 2 ค่ะ นักเรียนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ดูภาพออกกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้คุณครูลงมือวาดเองเลยกับมือนะคะ <laughs> อาจจะเหมือนแล้วก็อาจจะไม่เหมือนเราลองมาเดากันดูนะคะ ผลไม้ชนิดนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่ากล้วยค่ะ กล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่า banana banana สะกดไปพร้อมกันเลยนะคะ B A N A N A banana หมายถึงกล้วยค่ะ ชนิดที่ 3 กันเลยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ดูกันออกหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่า มะพร้าวค่ะ มะพร้าว มะพร้าวภาษาอังกฤษเรียกว่า coconut coconut สะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ C O C O N U T อ่านว่า coconut หมายถึงมะพร้าวค่ะ ไปชนิดที่ 4 กันเลยค่ะ ชนิดที่ 4 นะคะ อันนี้ดูกันออกหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ภาษาไทยเรียกว่ามะนาวค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า lemon lemon หมายถึงมะนาวค่ะ สะกดไปพร้อมกันเลยนะคะ L E M O N lemon หมายถึงมะนาวค่ะ ต่อไปชนิดที่ 5 กันเลยค่ะ สีส้มๆแบบนี้แน่นอนต้องคือ ส้มถูกต้องแล้วค่ะ ส้มภาษาอังกฤษเรียกว่า orange orange นะคะ สะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ O R A N G E orange หมายถึงส้มค่ะ ไปชนิดที่ 6 กันเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้มีผลไม้ชนิดเดียวนั่นก็คือ สับปะรดแน่นอนค่ะ สับปะรดภาษาอังกฤษเรียกว่า pineapple pineapple สะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ P I N E A P P L E pineapple ด้านหลังเขียนเหมือนกันกับ apple ที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ชนิดที่ 7 กันเลยค่ะ รูปทรงแบบนี้มีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือ มะนาว โอ้ มะม่วงค่ะ มะม่วงภาษาอังกฤษเรียกว่า mango mango มะม่วงนะคะ สะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ M A N G O mango หมายถึงมะม่วงค่ะ ชนิดที่ 8 นะคะ เรียกว่าองุ่นค่ะ องุ่นภาษาอังกฤษเรียกว่า grapes grapes นะคะ อย่าลืมเสียงต่อท้ายด้วยนะคะ เนื่องจาก grapes เป็นมะม่วงที่มีหลายลูกใช่ไหมคะ สะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ G R A P E S grapes องุ่นค่ะ เรามาสะกดอีกรอบนึงนะคะ ผลไม้ชนิดแรกเลยค่ะ apple A P P L E apple หมายถึง apple ค่ะ ชนิดที่ 2 นะคะ B A N A N A banana banana หมายถึงกล้วยค่ะ ชนิดที่ 3 นะคะ C O C O N U T coconut หมายถึงมะพร้าวค่ะ ชนิดที่ 4 นะคะ L E M O N lemon lemon หมายถึงมะนาวค่ะ ชนิดที่ 5 นะคะ O R A N G E orange หมายถึงส้มค่ะ ชนิดที่ 6 นะคะ P I N E A P P L E pineapple หมายถึงสับปะรดค่ะ ชนิดที่ 7 นะคะ M A N G O mango หมายถึงมะม่วงค่ะ ชนิดที่ 8 นะคะ G R A P E S grapes องุ่นค่ะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ยังเหลือผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้จักในวันนี้คุณครูเสริมมาให้อีก 3 ชนิดเลยนะคะ เห็นรูปแล้วชนิดที่ 9 ค่ะ นักเรียนต้องรู้จักกันแน่นอนเลย อันนี้เรียกว่าสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า strawberry strawberry สะกดไปพร้อมกันนะคะ S T R A W B E R R Y strawberry ต่อไปชนิดที่ 10 ค่ะ ดูภาพกันออกหรือเปล่าเอ่ย ภาพนี้ก็คือ มะละกอค่ะ <laughs> มะละกอภาษาอังกฤษเรียกว่า papaya ใช่ไหมคะ ที่นักเรียนเคยได้ยินกัน papaya สะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ P A P A Y A คุณครูคะทำไมตัว P มันสูงไม่เท่ากันล่ะคะเพราะว่าตัว P ตัวแรกนะคะคำศัพท์ต่างๆนะคะตัวแรกจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวต่อไปค่อยเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ก็เลยตัวเล็กต่างกันเนาะอ่านว่า papaya หมายถึงมะละกอค่ะ <laughs> และชนิดสุดท้ายนะคะ รูปแบบนี้แน่นอนเลย อันนี้ก็คือแตงโมใช่ไหมคะ แตงโมภาษาอังกฤษเรียกว่า watermelon นะคะ watermelon สะกดไปพร้อมกันค่ะ W A T E R M E L O N watermelon ค่ะ หมายถึง